ไผ่มีเรื่องจะปรึกษาหัวหน้าเรื่องโปรเจกต์อะค่ะ พอดีที่หัวหน้าแนะนำมา ไผ่ไม่ค่อยเข้าใจเลยอะค่ะ
แล้วไผ่ไม่เข้าใจตรงไหนล่ะ ผมจะได้ช่วย อธิบายให้ฟัง ถ้าคุณอยากได้ คุณก็ต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นนะ ว่าคุณอยากได้มันมากๆจริงๆ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ ว่าปีนี้บริษัทของเราจะคัดเลือกพนักงานเพื่อเลื่อนตำแหน่งหัวหน้างาน จากโปรเจกต์ที่ผมสั่งให้ทุกคนทำ โปรเจกต์ใครทำออกมาได้ดีที่สุด จะได้เลื่อนตำแหน่งและปรับเงินเดือนขึ้นนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำอย่างดีที่สุดนะ
ค่ะ
งานนี้เราต้องทำให้เต็มที่
ยังไงฉันก็มั่นใจว่าโปรเจกต์ฉันต้องได้รับการคัดเลือก
ยังไงงานนี้ ฉันก็ต้องเป็นผู้ชนะ ผู้ชายหน้าโง่สองคนนี้น่ะเหรอ ไม่มีทางได้คัดเลือกหรอก ฉันเห็นว่าทุกคนทำโปรเจกต์กันอย่างเหนื่อย ฉันก็เลยชงกาแฟมาให้ เติมพลังก่อนนะคะ
ดีจังเลยกำลังง่วงอยู่พอดีเลยเนี่ย
ออฟฟิศเรานี่ดีมากเลยเนาะขนาดต้องมาทำโปรเจกต์แข่งกันขึ้นตำแหน่ง ยังไม่มีใครอิจฉาใครกันเลย แบบนี้สิออฟฟิศในฝัน ขอบใจมากนะไผ่สำหรับกาแฟแก้วเนี้ย
ห้าว คุณช่วยมาดูลูกค้าเจ้านี้หน่อย ผมว่าตัวเลขมันแปลกๆ
ครับครับครับ
แซม เป็นอะไรเหรอ ทำไมหน้าซีดเชียว
ท้องเสียไม่รู้ไปกินอะไรมา อุ้ยไม่แล้วว่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ตัดคู่แข่งไปหนึ่งคน
โปรเจกต์ของคุณทั้งสองคนนี่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะ ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาของใครดี น่าเสียดายที่แซมดันมาลาป่วยและสละสิทธิ์ไปซะก่อน ไม่งั้นคงได้นำเสนอครบกันทั้ง3คน แต่เอาเถอะ ยังไงก็ต้องไปวัดกันอีกทีตอนการนำเสนอรอบสุดท้ายนะ
ค่ะหัวหน้า
ครับหัวหน้า
เอ้าไผ่ ดึกแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ
ไผ่มีเรื่องจะปรึกษาหัวหน้าเรื่องโปรเจกต์อะค่ะ พอดีที่หัวหน้าแนะนำมา ไผ่ไม่ค่อยเข้าใจเลยอะค่ะ
แล้วไผ่ไม่เข้าใจตรงไหนล่ะ ผมจะได้ช่วย อธิบายให้ฟัง
ตรงเนี้ยค่ะ หัวหน้าช่วยไผ่ได้รับคัดเลือกหน่อยได้ไหมคะ หัวหน้าจะให้ไผ่ทำอะไร ไผ่ยอมทำตามทุกอย่างเลยนะคะ
คุณอยากได้ตำแหน่งมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ อยากได้มากจริงๆนะคะ หัวหน้าช่วยไผ่หน่อยได้ไหมคะ
ถ้าคุณอยากได้ คุณก็ต้องพิสูจน์ให้ผมเห็นนะ ว่าคุณอยากได้มันมากๆจริงๆ เริ่มนำเสนอโปรเจกต์ได้เลยนะครับ ผมว่า ผมมีคนในใจอยู่แล้วแหละ โอเคครับ คุณสองคนทำได้ดีมากครับ แต่มีหนึ่งคนที่ทำได้ดีกว่า และคนคนนั้นจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า ซึ่งนั่นก็คือ คุณไผ่ครับ
ค่ะหัวหน้า ขอบคุณนะคะไผ่จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ให้สมกับโอกาสที่ได้รับเลยค่ะ
ใจเย็นๆครับ ผมแค่จะบอกคุณว่า ผมต้องแสดงความเสียใจกับคุณด้วย คุณไม่ได้รับคัดเลือกครับ คนที่ได้รับการคัดเลือก คือคุณห้าวครับ
จริงเหรอครับหัวหน้า
จริงครับ ผลงานคุณดีมาก คุณเหมาะที่สุดแล้วครับ ที่จะได้เป็นหัวหน้าคนต่อไป
ไผ่ไม่ยอมนะคะ ก็หัวหน้าสัญญากับไผ่เมื่อคืนแล้วไงคะ ว่าไผ่จะได้รับการคัดเลือก
ผมไม่สัญญากับคุณตอนไหน ว่าจะให้คุณได้รับการคัดเลือก ผมแค่บอกคุณว่าให้คุณพิสูจน์ให้ผมดู ว่าคุณต้องการตำแหน่งจริงๆ ผมไม่ได้หลอกคุณ คุณมาประเคนให้ผมถึงห้องทำงานเลยต่างหาก ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ที่บริษัทเนี่ย เขาวัดกันที่ความสามารถ ค่าของคนน่ะอยู่ที่ผลของงาน ที่ผมเลือกคุณห้าวอ่ะเพราะเขาตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ตามกติกาของบริษัท ซึ่งต่างจากคุณที่ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง คนแบบคุณน่ะ โดนเด้งมาหลายคนแล้ว รู้ไว้ซะด้วย